แต่ก็กันน้ำท่วมนะ กันน้ำออก เออ นี่กันน้ำออกแล้ว แล้วลูกเอา
ล้างบ้านเสร็จแล้ว ล้างบ้านเสร็จตอนบ่าย วันเย็นน้ำมาเลย
แต่มาไม่ว่า มาหนักกว่าเดิม
น้ำมาหนักกว่าเดิมแล้วพี่ มาเร็ววะ อีกเสาหนึ่ง อีกเสาหนึ่งก็เอนล้มไปแล้วค่ะ
อ๋อ ล้ม
ค่ะ อีกเสาหนึ่งก็เอนแล้ว อยากหน่อย อยากหน่อยว่าจ้า เออ มาทางนี้ไม่ได้
เครื่องสูบน้ำมี มันเอาไปไหนอ่ะ เครื่องสูบน้ำก็มีแล้ว เออ เขามีเครื่อง
เอ้า เอาขยะทิ้งทะเลกันนี่ เอ้า